เมลี่
Yeah.
<laughs> มีผู้กำกับตากผ้าแล้วใช่ไหม <laughs> ไมเคิล
Telling them which way to do it.
ไมเคิลกับเมลีมีผู้กำกับการตากผ้าแล้วทุกวันนี้
Especially his trousers. I said, put up other way.
Pardon, Mom? Oh, you tell him put another way.
You know, like you do and I do.
Yeah.
You know, bottom like,
Yeah. ย่าบอกว่า ไปบอกไมเคิลตากกางเกงเหมือนที่ย่ากับแม่ทรายนี่นะตากแบบไหน เอาหัวกางเกงลงว่าสัน <laughs> ไมเคิลเพิ่นเลยอยากหัวว่า ฉันมีผู้กำกับแล้วน้องเมลียังไม่เปลี่ยนชุดนอนเลย
Nah. You mean เป็นชุดไม่ชุดนอน
เออ ตัวนี้ชุดนอนหมายถึงหนูยังไม่เปลี่ยนออกเลย คุณย่าต้องใส่กันเปื้อนนะคะ เพื่อนกลัวเสื้อผ้าเพื่อนเปื้อน นั่นคือกันเปื้อนเพื่อนผ้ากันเปื้อน งานประจำของไม้เสร็จหรือยังไมเคิล You finish?
Yeah.
<laughs> Good job. Good boy.
I think not.
<laughs> ย่าตบมือให้พ่อไหมเมลี
But what he does now, though, isn't it? He wouldn't know what to do before.
No น่าเห็นไหมย่าบอกว่า ตอนนี้พ่อไม้ทำเก่งแล้ว แต่ก่อนนู้นเป็นลูกชายผมย่าเนี่ยไม่ทำสักที แต่ได้
You've done well, haven't you?
เมียนี่ แหละถึงทำว่าสัน
Mm-hmm.
แม่นแล้วคุณย่าทำให้ ตลอด
I found it. There's a sock missing.
No.
What's missing?
This.
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ยาจำไม่ได้
You tell me my tablet.
กินยาก่อนพะนะพี่น้อง
What did he say about that?
I don't know. น้องเมลี่มาสวัสดีค่ะดูสิสามคนเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Say สวัสดีค่ะ
Sawadee ka.
Good.
Yeah.
What?
You remember this word?
Grandma. Grandma.
What?
Say cow ผัด
Say what?
Cow ผัด
Cowpat.
Good. <laughs> วันนี้นะคะ พี่น้องคะไม่มีอะไรมากก็จะทำวิดีโอสั้นๆให้ดูเนาะเมรีจะเอาขวดไปทิ้งกับพ่อไม้ก็เลยจะถ่ายระบบการแยกขยะจากของอังกฤษสู่ทุกคนฟัง ในแต่ละเขตก็มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องจ๋า
น้อง น้องกินฮาริโบ
น้องยังไม่ล้างหน้าค่ะ น้องยังไม่ล้างหน้าค่ะ I say Mary and Michael gonna take the bottle to what you call mom glass recycle.
Oh, yes.
What you call that one glass bank.
No, the where does it go?
เขาเอิ่นว่าอย่างเขาเอิ่นว่า glass bank หรือแบบอย่างที่เป็นแบบว่าที่ทิ้งขยะแบบเป็นที่เป็นขวดแก้ว ในเขตของพวกทรายเขาจะไม่รับในถังขยะรีไซเคิลแต่สมัยก่อนที่พวกทรายอยู่ฮาโรเกตเขาจะรับขวดแก้วด้วยในขยะรีไซเคิลเนี่ยนะ จ๊ะแต่ละเขตไม่เหมือนกันนะพี่น้องทรายจะเล่าสู่ฟังก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายให้
You'll have to move it if it ain't working on time.
ทุกคนดูนะจ๊ะตอนนี้ในนี้รกมากๆนะคะ
Well, you can't go like that with
ยังไม่จัดการเพราะว่าจะทำที่เก็บของอยู่หลังบ้านเนาะยังไม่ทำเอาพวกหลายอย่างจากบ้านคุณย่ามาไว้ในนี้มันก็เลยเป็นรกๆหน่อย อันนี้คือที่ใส่เต็มแล้วไหมเขา
Hey, you can take these with you when you go to hospital on thing.
Yeah, I want this one for dry I Michael rolling put in there the water dip.
Well, we'll take them out then.
Yeah, how many Michael? I think one two เนาะเขาจะแยกไอ้เป็นขวดแก้วจะเอาไปทิ้ง What about this Michael? บ้านทรายก็เต็มนี่ทรายก็จะไปทิ้งเนาะนี่จ้าเขตแถวบ้านทรายอยู่เนาะจะมีขยะสามอย่างก็คือหนึ่งสีดำนี่เป็นขยะทั่วไป จากขยะจากบ้านเนาะพวกเศษอาหารพวกอะไรถุงพลาสติกที่ไม่ได้ใช้อะไรต่างๆนะจ๊ะเนาะที่เขาเรียกขยะจากบ้านเป็นสีดำขยะจากสวนจะเป็นสีนี้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ แต่ที่เขตคุณย่าอยู่นะ ขยะสีน้ำตาลจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ แต่เขตที่พวกทรายอยู่ไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มเนาะของย่าจะจ่ายแบบว่าเงินเพิ่มเป็น1ปีว่าให้มาเก็บขยะที่จากสวนนะคะ ขยะจากสวนคือตัดแบบนี้ตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ที่เป็นเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นหญ้า แล้วก็นี่คือขยะรีไซเคิลรีไซเคิลที่เขตคุณย่าจะเอาขวดด้วย นี่แหละมันดีเป็นบางอย่าง แต่เขตที่ทรายไม่เอาขวดเนาะจะเอาเฉพาะกระดาษพวกลังพวกอะไรที่รีไซเคิลล่ะพลาสถุงกล่องพลาสติกนี่พวกนี้จ้ะนี่รีไซเคิลแต่ไม่เอาอันนั้น แต่ไม่เอาขวดแก้วให้แยกออกเป็นอันนั้นไปนะจ๊ะเนาะเป็นเฉพาะไป ทีนี้ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็จะแยกเป็นใส่ถุงถุงไว้ไปทิ้งเขาจะมีทิ้งที่ทิ้งสำหรับแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะจ๊ะอันนี้พอไม่จะเอาไปทิ้งเดี๋ยวทรายจะไปด้วย จะพาทุกคนไปดูด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นเขตของแถวแถวบ้านทรายอยู่เนาะมีที่ที่ทิ้งอยู่สามที่จ้ะสามที่เนาะแต่พวกทรายเลือกมาที่นี่เพราะว่ามันแบบว่าโอเค ค่อนข้างที่จะไม่มีรถจอดหมายถึงไม่มีคิว ปกติแล้วคิวจะเยอะนะจ้ะบางทีเราก็จะมีคันหนึ่งจอดคันหนึ่งจอดต่อๆกัน
Don't put tops in.
อันนี้คือ all glass ก็คือหมายถึงว่าสีอะไรก็ได้ทั้งหมดใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะบางที่จะแยกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็อันที่สี clear สีขาวๆใส่อีกอันหนึ่งอะนะจ๊ะแต่ตรงนี้คือ all
Take it
No.
all bottle and jar
What is
Can นี่นะจ๊ะ
Why do we need a candle?
ตัวนี้เนี่ยเฉพาะ clear
That still smells.
Clear หมายถึงเฉพาะสีขาวค่ะ clear C L E A R clear glass only ก็คือเฉพาะ glass ไอขวดที่เป็นสีขาวๆเนาะแต่พวกนี้คือใส่รวมกันไปได้เลย ก็คือเราก็จะเอาใส่ตรงนี้แหละ ง่ายดีไม่ต้องแยกนะจ๊ะ คนที่นี่โอเคมากๆอยู่จ้ะเพราะว่าเขาจะแบบว่ารับผิดชอบดีนะพี่น้อง คิดว่ามีอีกคันหนึ่งมา มีคนหนึ่งเพิ่นมาทิ้งด้วยนะจ๊ะ ทางนู้น มันครึ้มเนาะจ้ะ แต่ว่าหน้าร้อนแล้วนะคะ อังกฤษเข้าหน้าร้อนแล้วทรายก็เลยถ่ายให้ดู เราขับออกมาประมาณ
Lower drive
3 นาทีจ้ะโอ้ไมเคิลอย่าเข้าในเมืองว่างั้น
What's going on?
โอเค มันจะขับเข้าไปในเมือง ถ้าปกติไปตรงไปมันจะเป็นเส้นรอบเมืองนะจ้ะไปบ้านทรายได้เลยแป๊บเดียว นี่เพิ่นอยากไปดูในเมืองว่าเป็นยังไงบ้างไหมว่า
This road should be only for people that live in Wetherby.
เออ <laughs> นี่รถประจำทาง
I go right slow here.
นี่รถประจำทางมาตรงนี้รถประจำทาง
Annoy them fuckers
ในเมืองก็จะรถติดนิดหน่อยแต่พ่อไม้อยากมาชมบรรยากาศในเมืองว่างั้น นี่จะใส่ถ่ายให้ดูในตอนเช้านะจ๊ะ วันไหนที่รัฐบาลท้องถิ่นจะมาเก็บขยะ เราก็เอาถังขยะออกมาไว้ แต่ละอาทิตย์จะเป็นเขาจะมีตารางไว้ให้ว่าเป็นขยะสีอะไรนะจ๊ะเนาะแถบบ้านทรายก็จะมาวันพุธจ้ะนี่เห็นไหมแต่ละหลังก็จะเป็นสีอาทิตย์นี้สีเขียวก็คือรีไซเคิลนะจ๊ะของทรายเอาเข้าไปเก็บแล้ว ถ้าเราไม่เอาออกมานะพี่น้องไม่เอาออกมาตั้งไว้ข้างนอกบ้านเราแบบนี้เขาก็จะไม่เราก็จะพลาดไปเนาะจ๊ะเขาก็จะได้ไม่ได้มาเก็บให้เราเนาะพี่น้องก็จะเป็นอาทิตย์ต่อไป อาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นสีนั่นจ้ะสีดำถ้าอาทิตย์นี้สีเขียวแล้วอาทิตย์ถัดไปก็จะเป็นสีดำจ้ะ